เจาะลึกนะครับดวงของชาวลัคนาราศีเมษ นะในเดือนสิงหาคมเนี่ยอะไรเนี่ยเผื่อแป๊บๆเดียวนี้ก็เข้ามาจะกลางเดือนสิงหาคมอีกแล้ว แล้วเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีความสำคัญนะครับเพราะเดี๋ยวก็จะมีดาวขยับโยกย้ายอีก แล้วก็เป็นเดือนที่นะครับไม่ใช่ดวงคนหรอกที่สำคัญมากๆเรื่องการเมืองการเมืองแม่งก็เป็นเดือนที่สำคัญมากๆด้วยมันน่าแปลกจริงๆและถ้าเราดูกันตามดวงดาวแล้วเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยผมมาเจาะลึกให้อีกครั้งหนึ่ง เดือนเนี้ยเป็นเดือนที่คุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปเถอะนะ ผมว่าความสำเร็จรออยู่ เป็นความสำเร็จที่ทยอยทยอยเข้ามา งานเนี่ยเริ่มจะเข้าที่เข้าทางขึ้น ผมดูแล้วเป็นแบบนั้น นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเดือนแห่งความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆการได้เปิดตัวเองไปเจอกับสิ่งใหม่ๆ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษที่ผ่านมาใช้ชีวิตแบบ safety ตัวเองเกินไป ไม่ค่อยกล้าที่จะ outgoing ไปทำอะไรเลยมีความกังวลใจเนี่ย ก็ลองปรับเปลี่ยนทัศนคติตัวเองดูนะ ผมว่าคุณน่าจะท่องโลกกว้างนะครับแล้วได้อะไรที่เป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยแหละวะในเดือนสิงหาคมตรงเนี้ย นะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นอีกว่านะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ด้วยรากเหง้าของเขาแล้วเขาเป็นคนลัคนาราศีธาตุไฟ คุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้อยู่แล้ว ให้คุณเอานิสัย character ที่ดีตรงนี้มาใช้นั่นหมายความว่าพยายามหาแสวงหาสิ่งใหม่ๆเสมอ นะ ความรักอาจจะทำให้คุณจุกจิกใจบ้างในช่วงครึ่งเดือนแรก แต่ว่าครึ่งเดือนหลังไปแล้วผมว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็น่าจะทยอยเข้าที่เข้าทางขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมาเจาะลึกชาวลัคนาราศีเมษให้ของเดือนสิงหาคมเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวประมาณวันที่สิบแปดมั้งสิบแปดสิงหาคมดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลัคนาของคุณก็จะย้ายราศีอีก แล้วย้ายทีนี้ไปได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับแต่ไปอยู่ในเรือนอริ มันก็ต้องแก้ไขปัญหาปัญหาในเรื่องของงานเยอะ นะครับแต่ก็ล้วนแล้วแต่อยู่บนบรรทัดฐานที่คุณจะทำ นะครับมันได้อย่างดีเพราะคนชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเราลองเขาได้ทำอะไรเนี่ยเขาทำเต็มที่เขาจริงจังอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาอธิบายให้ฟังเจาะลึกเพิ่มเติมขึ้นไป นะครับเพราะว่าในช่อง YouTube ซินแสหมิง มี เอฟ ซี ถามกันมาเยอะมากสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีเมษอีกเช่นกันถ้าคุณจะขยับอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ทางไกล นะครับขอให้รู้ไว้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะมาก เหมาะมากๆนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็คือดาวพุธเนี่ยก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรแล้วก็ ราชาโชคแล้วก็ตีโกณร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีเมษมันจึงเป็นการสื่อสารเป็นการติดต่ออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับทางไกลหรือต่างประเทศมักจะนำพาความสำเร็จมาให้อย่างดีพูดง่ายๆคือเป็นเดือนที่คุณต้องพยายามเปิดตัวไปเจอกับสิ่งใหม่ๆอ่ะเพราะว่าดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนแวดล้อมสังคมเพื่อนฝูง การเดินทางด้วยฉะนั้นคุณจะเก็บตัวอยู่เฉยๆ ใช้ชีวิตแบบ safety ตัวเองเกินไปไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็กลัวไอ้นั่นก็ต้องระวังแม่งระวังทุกอย่างเลยหาจะทำอะไรมันก็กังวลเกินไปนะอย่างนั้นน่ะถูกไหมฮะเออยังไงก็ช่วงเดือนนี้สิงหาคมเนี่ยนะผมบอกเลยว่าพยายาม outgoing ออกมา แล้วก็จะทำอะไรก็แล้วแต่มีความสำเร็จรออยู่เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ดีเลยถึงต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญของชาวลัคนาราศีเมษผมถึงมาเจาะลึกให้ฟังกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีนะสวัสดีครับ